สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะ ดีใจเหมือนกัน
เจอกันแล้วรวดเร็วมาก
รวดเร็วมาก
เป็นไงเนี่ยเล่าให้ฟังสิคะได้งาน ของที่ไหน
ของ Emirates ค่ะ
ได้ของเอมิเรต
อืม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่
นิกกี้อายุเท่าไหร่ละ
28จะ29แล้วค่ะ
29นะแล้วไหนเล่าวันสัมภาษณ์ซิว่าไปเจออะไรมาบ้าง
ก็ วันแรกกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่ม discussion ค่ะไปถึง
อืม
ใช่แล้วก็กลุ่ม discussion อันแรกก็จะเป็น เขาแบ่งเป็นครึ่งครึ่งอะค่ะแล้วก็ในจำนวนคนที่ไปสมัครจะมีทั้งหมด75คน
อืม
แล้วก็เขาแบ่งให้ทำสองรอบเพราะว่ากรรมการมีคนเดียวใช่ไหมคะเขาก็ขอแบ่งเป็นครึ่งครึ่งแล้วก็ในครึ่งเนี้ย จะมี แบ่งเป็นสี่คนอีกกลุ่มละสี่คนอีกอะค่ะของหนูก็คือได้เบอร์17อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เริ่มทำก่อน ใช่แล้วก็ กลุ่มแรกก็คือให้ทำเขาจะแจกรูปภาพในกระดาษ A4 มาค่ะแล้วข้างหลังรูปภาพก็จะมีสี่คำถาม
อืม
ก็เลือกกันตอบคนละอันของหนูจะได้เป็นภาพที่ผู้โดยสารเป็น เหมือนคู่แฟนกันนั่งอยู่แล้วก็ได้ถาดอาหารมาแล้วก็ผู้หญิงถือโทรศัพท์แบบกำลังถ่ายรูป ค่ะแล้วก็หนูได้คำถามเป็นว่า ให้อธิบายในภาพว่าเกิดอะไรขึ้นใช่เพราะว่าคนอื่นเลือก ข้อคำถามไปหมดแล้วหนูก็เลยโอเคเอานี้ก็ได้
อืม
ก็เลยอธิบายไปประมาณว่าแบบเนี่ยเขาดู happy กับอาหารที่ได้นะผู้หญิงก็เลยแบบอยากถ่ายรูปเพราะว่าแบบเขาพอใจกับpresentable ของ tray ที่เขาได้มาแล้วก็ portion ของ meal อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วหนูก็พูดแค่นี้เพราะว่าเขาให้เวลาแค่30วิรวมแนะนำตัวด้วย
อืม อืม
ออกไปพูดหน้าห้องใช่
อืมแล้วตามที่เราเพราะว่า
ใช่ตอนแนะนำตัวก็คือตามที่
ตอนที่เราโดน ตามที่ครูบอกเลยนะ
พูดกับครูยิ้มเลย
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าครูจำได้ว่าครูมีแก้ให้เราหลายจุดอยู่ใช่ไหมตอนนั้นอะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วจำได้ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เรียนตอนที่ตอน
จำได้
ติวกันนี่จดทุกเม็ดเลยใช่ไหม
ใช่จำได้ว่าแบบเออต้องพูดแค่นี้พออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องพูดไปด้วยว่าเราทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยตำแหน่งไหนแล้วอะไรอย่างงี้
อืม อืมเพราะตอนที่คุยกับครูอะตอนที่เหมือนเอาจริงกันซ้อมจริงกันเลยอะยูก็
ใช่
ครูจำได้ว่าคุณนิกกี้ครูต้องแบบไม่ได้คุณนิกกี้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
ใช่ ต้องพูดใหม่ใช่เหมือนแบบต้องเปลี่ยน
พรุ่งนี้แล้วนะอ่า อ่า
ใช่
อ่าอ่าคือจำได้ก็คือตาม
ใช่ค่ะก็คือทำตามที่ครูบอกเลย
อืมอืมอ่าแล้วไงต่อ
นั่นแหละค่ะก็เลยแบบ ก็เลยพอทำครบทุกกลุ่มอะค่ะ ก็ไอ้กรรมการเขาขอประมาณ5 นาที10 นาที แล้วก็ประกาศผลเลยค่ะ แบบเร็วมาก
แล้วไง
ใช่ก็ลุ้น แล้วพอผ่านไปรอบสองก็ออกก่อนไปรอบสองนี่คือวัดส่วนสูงเลยนะคะ
อืม
ใช่ก็คือที่วัดเขาแบบดูสูงมาก หนูยังแบบตกใจมากทุกคนแบบว่าจะถึงไหม
อืมอืม
มันดูสูงมากแต่ไปก็ถึง
ใช่
เขาพูดเลยค่ะครูยิ้มไอ้ตรงเนี้ยคือแบบเขาเน้นย้ำมากว่าต้อง160ขึ้นไป
อืม
ก็คือคนที่สูง160แต่ว่าเอื้อมไม่ถึงเขาก็จะปัดตก
อืม
คนที่สูงไม่ถึง160แต่เอื้อมถึงเขาก็ให้ตกค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆต้องได้ทั้งสองอย่างอ่ะต้อง
เหมือนเขาเน้น ใช่
สูงเกิน 160แล้วต้องเอื้อมแตะถึงด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ เหมือนเขาย้ำตรงนี้หลายรอบมาก
คือบางคนมือยาวแขนคือบางคนแขนยาวแต่ก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่าสูงไม่ถึง 160อืม
ใช่ ใช่ค่ะ คือตรงเนี้ยแบบกรรมการย้ำหลายรอบมาก จนแบบพวกหนูแบบโอเครู้แล้ว
อ่าอ่า
ใช่ แล้วก็ไปทำกลุ่มสองกลุ่มสองเนี่ยเป็นกลุ่ม discussion อยู่ จะเป็นให้สถานการณ์มาใน A4 เหมือนกันค่ะ ของหนูได้สถานการณ์เป็นว่า ถ้าเหลือผ้าห่มอยู่อันเดียวบนเครื่อง และมีผู้โดยทั้งหมดหกประเภทเนี้ย จะให้ใครประเภทแรกเป็นพวก VIP frequent flyer อะไรพวกนี้ค่ะ อันที่สองเป็นblogger อันที่สามเป็น unhappy customer อันที่สี่เป็น pregnant woman อันที่ห้าเป็น unaccompanied minor อันที่หกเป็นลูกเรือที่ traveling on holiday ค่ะ
อืม
ใช่ หนูก็เลยตอบไปว่าเป็น pregnant woman หนูได้ตอบคำถามนี้ด้วยค่ะ แบบเพื่อนเลือกมาว่า เออ งั้น you พูดตอบคำถามอันนี้ไปละกัน เพราะว่าในกลุ่มหนูอ่ะมีหนูคนเดียวที่เป็นแอร์มาก่อน
อืมอืมนอกนั้นไม่มีไม่มี
ใช่ เพื่อนก็เลยโอเค ใช่ไม่มีค่ะ เขาก็เลยเลือกให้หนูตอบคำถามนี้ไป หนูก็เลยตอบไปว่าแบบเออ we agree to choose pregnant women because we know มันเป็น flight ดูไบไปนิวยอร์กค่ะ หนูก็เลยเสริมไปว่าแบบ traveling on a long flight is already tiring and she's carrying another life with her, so we should put more care for her first
อืม อืม
อะไรประมาณนั้นค่ะ as a humanity <laughs> หนูก็ใช้แบบคำแบบว่านิดนึงว่าแบบ
อืม
as a humanity ก็คือควรจะเห็นใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถัดส่งไปให้เพื่อนต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วคือ group discussion ตามที่ครูบอกไหมว่าเวลา group discussion เนี่ยกรรมการเขามองจุดไหนยังไงได้
ใช่ คือตอนที่ครูติวให้หนูว่าแบบถ้ามีช่วง dead air เราก็แบบพูดได้ตรงนั้นอะไรเงี้ย ก็คือตอนแรกก็แย่งกันพูดนะคะ แต่แบบมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเพื่อนแบบอยู่ดีเงียบไป หนูก็เลยแบบเสนอว่า โอเคแบบ as a second thought นะ แบบฉันคิดว่า unhappy customer อะไรเงี้ย ก็ควรที่จะแบบเหมือนทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่ารอบแรกคือเพื่อนทุกคนอะเลือก pregnant woman หมดเลยค่ะ หนูก็เลยแบบ ตามที่ครูยิ้มสอนเราจะแบบแทรกขึ้นมานิดนึง ว่าเป็นความคิดเราอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบตอบไปว่าเป็นแบบเออ unhappy ไหมอะไรเงี้ย
ให้มี ให้เหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่า
ใช่
you เหมือนกับทุกคนหมดเลย you ก็ไม่มีความโดดเด่นอ่ะ you ก็ไม่ได้เป็น outstanding อ่ะ
ใช่คือแต่ว่าหางตาคือหนูเห็นแล้วว่าเขามองกลุ่มหนูอยู่พอดี ก็เลยแบบเสียบเลย
อ่าเพราะฉะนั้น you ต้องเป็น outstanding แล้ว you ก็ทำได้ดีมาก
ใช่
นะเออจำ
ใช่
เทคนิคเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วตอนเริ่มแรกอะคือเหมือนกรรมการเขาถามว่ากลุ่มนี้ใครจะเป็นคนอ่านแบบอ่านเนื้อเรื่องให้เขาเลยแล้วก็ทุกคนเงียบหมดเลยหนูก็เลยโอเคเราก็ได้
อืม ตามที่ครูพูดเลยใช่ไหม
ใช่คือแบบ
ตามที่ครูเคยบอกสิ
เอาตัวเองให้มันเด่นๆนิดนึง
ไม่และครูเคยบอกด้วยอะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราคือ group discussion เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรา control ไม่ได้ you อาจจะไปเจอกลุ่มที่โอ้โหมั่นใจกันทุกคน
ใช่ค่ะ
you อาจจะไปเจอกลุ่มที่ขี้อายกันทุกคน
มั่นใจใช่
you control ไม่ได้เพราะฉะนั้น you ต้องไป
ใช่
วัดกันหน้างานแต่ถ้าเกิดสมมติว่า you เจอคนที่เงียบกันทุกคน you ต้องทำอะไรตรงนี้แหละมันคือ
ใช่
คะแนนเต็มๆเลย
ก็คือหนูจำที่ครูสอนว่าแบบ เราต้องนิดนึงแบบ present ตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเลยแบบโอเคงั้น
อืม อ่า เดี๋ยวฉันขออืมอ่า
หนูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่มันขอเป็นคนอ่านก็เลยเหมือนอาจจะเด่นขึ้นมานิดนึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่า
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเด่นตลอดเวลาใช่ไหม group discussion ที่ครูบอกมันจะ
ใช่ค่ะ
leadership อย่างเดียวก็ไม่ได้อ่ะเห็นไหมก็คือทำตามที่บอกเพราะว่าครูไม่เดี๋ยวบางคนฟังอยู่แล้วอาจจะเข้าใจผิดว่าโอ้ยอย่างนั้นฉันต้องพูดตลอดเลยไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เหลือหนูก็เงียบ ใช่ อ๋อใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่มันต้องมีจังหวะด้วยว่า
ใช่ คือต้องรอจังหวะ
เข้าตรงไหน่
ใช
เออดีมากอ่ะ
ค่ะเพราะว่าแบบตอนที่เริ่มคือเขาแย่งกันพูดหนักมาก
อยู่ก็ต้องเงียบตอนนั้นให้เขาพูดกันไปก่อน
ใช่หนูก็แบบรอให้เขาตัดสินใจไปก่อนเพราะว่าเขาเลือกแล้วจะเอา
อืม
pregnant woman หนูก็โอเครอจังหวะ
แล้วรอจังหวะรอจังหวะในการที่จะสอดแทรกและให้ว้าวให้ปังพอเราถึง
ใช่
ให้คนอื่นพูดพูดพูดไปอ่ะแต่พูดน้ำน้ำไปอ่ะแต่เราอ่ะไม่ต้องพูดเยอะหรอกแต่มันแบบ
ใช่ค่ะ
ว้าวอ่ะ
ใช่
อ่านะคะ
น่าจะเป็นแบบตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะหนูก็เดาเอาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ ครูไอ้ยกรรมการเขาขอ5 นาทีเหมือนเดิมค่ะประกาศผลเลยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ใช่จากผ่านมารอบสองประมาณ40คนนิดๆเหลือไปรอบสาม18คนค่ะ
อืมอืม
คนไทยไปแล้ว8 คน
อืมคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้
เยอะมาก
เราแบบไปสนามสิงคโปร์ใช่ไหม
สิงคโปร์ใช่ค่ะ
เออคือดีมากเลยคือประมาณว่าตอนที่สิงคโปร์เปิดเราก็ส่งไปสมัครคือเราก็พยายามหาหนทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ได้ว่าพรุ่งนี้สัมภาษณ์ก็ยังอยู่ที่สิงคโปร์อยู่ที่โรงแรม
ใช่
ก็เอากันมัน
ไปทักคุยแบบ moment สุดท้ายแบบคืนนี้เลยพรุ่งนี้ไปแล้วอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่าแล้วก็ดีด้วยการที่เรามาติวกันแบบไม่ต้องเตรียมตัวกันนานมันจะได้จำได้มันจะได้แบบ
อืม ใช่ค่ะ ใช่จำได้
ร้อนๆไงอืมอ่าแล้วไง
ใช่เราได้ใช้จริงเดี๋ยวมีเล่าตอน
อ่า
final interview
อ่า
ใช่ค่ะก็คือเป็น Eng Test Eng Test ก็คือหนูมีความรู้สึกว่ารอบเนี้ยแอบยาก
อืม อืม
คือมัน vocabulary เยอะมากค่ะคำศัพท์อะไรเงี้ยแล้วมีน้องตกไปคนนึงก็เลยเหลือ17คน
อืม อืม อืม
ใช่แล้วพอผ่านรอบ
อืม แต่ว่า in test อ่ะครูก็บอกแล้วว่า
Eng Test
มันไม่ได้ดูที่ตัวภาษาอังกฤษอย่างเดียวด้วยอ่ะมันดูเรื่องอื่น
ใช่ใช่
จำได้ไหมว่าเขากำลัง test เรื่องอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
you ก็ระมัดระวังตัวตรงนั้นด้วยอยู่มี
ใช่เพราะว่า Eng test มีสองแบบค่ะมีทำเป็น choice กับออกไปอ่านให้เขาฟังแล้วสรุป
อืมอืม
ประมาณนั้นใช่เพราะเขาบอกแล้วแบบเขาอยากรู้ว่าแบบ อยู่สื่อสารได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนออกไปพูดให้เขาฟัง
ใช่
personality ก็จะสำคัญมากๆเลยอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ว่าเออบางคน
แล้วก็ไม่มีใครยอมไปอีกเหมือนเดิมเลยค่ะครูยิ้ม
เอ๊ะ อ๋อไม่ใช่ว่าทุกคนใช่ไหมอืม
แบบ เขากรรมการถามโอเคหลังจากทำ Eng test ที่เป็นข้อสอบไปแล้วใครจะออกมาคนแรกเพื่อมาพูดอะไรเงี้ยมาอ่านให้เราฟังทุกคนก็คือแบบนั่งนิ่งอ่ะหนูก็เลยแบบ อีกแล้วเหรอ
อืมก็เนี่ยแหละถือว่าได้โอกาสนะเพราะว่า
ก็เลยแบบ
ทุกคนที่แบบขี้อายกันหมดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้คะแนนหรอก
ใช่ใช่
มันต้องอ่ะอย่างน้อยไม่มีใครกล้าล่ะอย่างน้อยเรากล้าถึงเราจะทำได้ไม่ดีแต่อย่างน้อยมีความกล้ามีความทำให้กลุ่มไม่ล่มอ่ะอยู่ก็ได้คะแนน
ใช่ค่ะ
นะอ่า
หนูก็แบบคิดว่าประมาณนั้นแบบหนูไม่อยากให้กรรมการเขารอนานเนี่ยค่ะเพราะว่าแบบถ้าเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ล่มทั้งหมดอ่ะล่มทั้งกลุ่มอ่ะทั้งกลุ่ม
ใช่
เออโอเค
ก็เลยแบบโอเคก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ไปแล้วก็ประกาศผลเลยเหมือนกันแป๊บเดียว
อืม
แล้วก็ไป final interview เลยค่ะโดนแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือ สัมภาษณ์ส่วนตัวกับเขาเลยกรรมการวันนี้เลยแล้วก็ต้องไปหามุมวิดีโอคอลค่ะ
อืมอืม
เขาจะมีส่งลิงก์มาให้
อืม
แล้วหนูได้เป็นวิดีโอคอล
อืม
ใช่อ๋อก่อนหน้าที่จะเริ่มทำสัมภาษณ์จะมีขอถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปจริงๆเลยอะไรเงี้ยส่งไปให้ทางบริษัทดู
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ ไปสัมภาษณ์หนูก็ได้วิดีโอคอล
อืม
คนที่มาสัมภาษณ์หนูก็เป็น Serbian ค่ะเป็นฝรั่งหัวทองอะไรอย่างงี้
อืมอืม
แต่เขาก็ดูใจดีมากเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยจะพูดถึงตอนเขาถามสัมภาษณ์เนี่ยคือ
อืม
ของครูเต็มๆเลยคือแบบว่า
อืม
ได้ใช้เทคนิคที่ครูให้อ่ะ
อืมอืม
เยอะมาก
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างมีอันนึงเขาถามว่าคำถามแรกเขาถามว่า ให้ลองบอกยกตัวอย่างว่าเคยได้ feedback ที่แบบไม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็แบบครูเคยสอนไว้ว่าให้เราเอา ข้อดีของเราแต่มาพูดให้เป็นข้อเสียให้ได้อะไรเงี้ยที่แบบเขาฟังแล้วมันก็ยังดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็เลยแบบบอกอธิบายเป็นเหตุการณ์ว่าเออฉันเคยทำ flight อยู่ flight หนึ่งนะร่วมกับ my colleague แต่ว่าฉันอะเป็น perfectionist มาก ฉันชอบที่จะแบบ correct แบบเพื่อนว่าแบบ you ต้องทำอย่างนี้สิทำไมไม่ทำอย่างนี้ระวังนะอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเพื่อนก็ไปบอกหัวหน้าแล้วหัวหน้าก็มา give feedback ฉันว่าฉันแบบ perfect too perfection เกินไปอะไรอย่างเงี้ยให้ลดลงหน่อยแล้วนะหนูก็บอกเขาไปอย่างนี้ค่ะ แบบเหมือนที่ครูเคยสอน
อืม เพราะถ้าเกิดสมมติว่าตอนแรกที่ตอบครูมาตรงตามตรงๆเลยอ่ะมันฟังดู
ใช่
ลบลบเลยอ่ะมัน
ลบเลย
ดูลบแล้วมันไม่ควรที่จะรับคนคนนี้เข้ามาทำงานอ่ะแต่อย่างน้อย
ใช่
you perfect มันดีต่องานอ่ะทำไมคนเขาถึงจะไม่อยาก
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยอ่าโอเค
ใช่ก็เลยแบบเอาเทคนิคตรงนั้นมาใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็คำถามอีกอันนึงเป็น หนูแป๊บนึงนะคะหนูว่าเขาถามว่าอ๋อแบบ what is the best for you to bring to Dubai แต่ด้วยความที่กรรมการเขาชิลมากค่ะหนูก็เลยแบบเหมือนเขาพูดเล่นกับหนูด้วยหนูก็เลยตอบไปว่าฉันเอง
<laughs> ดีเพราะเวลาครูสอนครูจะบอกว่าอย่างน้อยอยู่ต้องมี sense of humor ด้วยบางทีคน formal เกินไปมันไม่ได้
หนูก็เลยแล้วหนูก็ขำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เพราะหนูเห็นเขาแบบเขาดูหัวเราะไปกับหนูเวลาหนูพูดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบลองโจ๊กไปนิดนึงเพราะว่าแบบมันดูเป็นทางการมาเยอะแล้ว
ถูกต้องถูกต้องตามที่ครูสอนทุกอย่างเลยไหมล่ะที่ครูบอกว่าอยู่ต้องมีครบทุกรสใช่ไหม
ใช่ <laughs> ขอบทุกรสจริงค่ะอันนี้เรื่องจริงเลยอะ
อ่า อืม อืมแล้วที่สำคัญคือมันต้อง
ได้ใช้จริง
go with the flow อ่ะคือเกิดสมมติว่าเจอกรรมการที่
ค่ะ
formal มาแล้วอยู่จะไปเล่นๆอ่ะมันก็ไม่ได้แต่เกิดกรรมการเล่นๆมาแล้วเรา
ไม่ได้ใช่
formal มันก็ไม่ได้มันต้อง go with the flow เขาเล่นมาก็ต้อง nice ก็ต้องหัวเราะกับเขากับ่
ใช
อย่างเงี้ยใส่มุกอันนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ว่าโอ้โหตลกโปกฮาอย่างนั้นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ยังคง
ใช่ค่ะ ใช่
professional อยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ค่ะแล้วหนูก็เหมือนจำได้ว่าคลาสแรกๆที่เรียนกับครูอะเหมือนอารมณ์แบบว่าถ้าได้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยเราอย่าแบบไปถามคำถามที่มันซ้ำๆหรืออะไรประมาณนั้นหนูจำไม่ได้แต่ว่าในหัวหนูตอนนั้นคือเขาถามหนูว่า you มีอะไรจะถามฉันไหมแบบเหมือนพอสัมภาษณ์เสร็จค่ะหนูก็เลยเหมือนอยู่ดีไปนึกถึง moment นั้นว่าไม่ต้องถามคำถามที่มันแบบอะไรที่เขาเจอมาบ่อยๆหนูก็เลยแบบลองถามไปว่าเออแบบ you อยู่ดูไบมากี่ปีแล้วแบบชีวิต you เป็นไงบ้างเพราะ you ก็ไม่ได้เป็นคนดูไบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบเหมือนชวนคุยเขาแบบเหมือนเขาเริ่มชิลๆแล้วหนูก็เลย
ยูดู แตกต่างไงไม่งั้นเขาเบื่อที่ครูบอกว่ากรรมการเนี่ยฟังมาไม่รู้เท่าไหร่ละแล้วถ้าเกิดถามคำถามเดิมๆมันน่าเบื่อปะมันน่าเบื่อแต่ยู
ใช่ ใช่
แบบ ใน positive way อ่ะ อ่าถือว่าโอเค
หนูก็เลยแบบอืม
ดีมากอืม
ใช่
อืม
ก็เลยแบบชวนเขาคุยไปอย่างอื่นเขาก็ดูแบบ happy มากหนูก็โอเคแล้วเขาก็ถามหนูว่าเออพร้อมเริ่มงานเมื่อไหร่แบบ notice period อะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าพร้อมเสมอเลยค่ะไม่มี notice period ด้วย
อืม
เขาก็โอเค ก็ประมาณนี้สัมภาษณ์เร็วมากค่ะแป๊บเดียว ใช่
ข้อดีของการที่ไปสิงคโปร์เนี่ยคือคู่แข่งน้อยนะ ใช่ไหมเจ็ดสิบห้าคน
ใช่น้อยจริงค่ะ 75คน
คือถ้ามาเมืองไทยถ้า base ถ้าที่เมืองไทยนี่3,000เนาะ
เยอะ
3-4,000คนได้นะเอาจริงๆอืม
ใช่ ใช่ ถ้าเป็น Open Day ก็คือแบบเยอะมาก
อืมอืมอืม
แต่ของหนูว่าเป็น invitation ก็เลยแบบเหมือน75คนก็เยอะอยู่เพราะว่าภาษาต่างชาติเขาก็ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้ว แล้วแล้วแล้ว อ่าแล้วเราได้กันแล้วคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์เป็นแอร์ก็ได้กันเยอะไหม
คนไทยถ้าเฉพาะคนไทยเนี่ยได้ทั้งหมด7คนค่ะส่วนต่างชาติมีเป็นแอร์เก่า
นอกนั้นไม่
ตอนที่หนูไปสมัครสนามเนี้ยค่ะสิงคโปร์อ่ะเขาถามตั้งแต่แรกเลยว่าใครเป็น ex crew บ้างคือ
อืม
ยกมือไม่เยอะค่ะน่าจะประมาณ10คนได้เองมั้งค่ะ
อ๋อเหรอ
น้อยมาก
น่าส่วนใหญ่ majority เป็นไม่มีประสบการณ์
น้อยมากค่ะ แบบ ใช่เป็นทำงานทั่วไปค่ะ customer service ทั่วไป
อ่าแล้วรับทั้งหมดกี่คนคะรอบนี้
ผ่านเข้า final ทั้งหมด17คนแต่ หนูไม่รู้ว่าเขาจะเอากี่คน <laughs> เพราะ 17คนนี้ได้สัมภาษณ์หมดเลย
อ่าอ่า อืมอืมอืมแต่เขาก็ประกาศผลเลยถูกไหมล่ะ
ใช่ เขาประกาศเร็วมากค่ะคือสัมภาษณ์เสร็จวันนั้นตอนประมาณ6 โมงเย็นอะไรเงี้ย
อืม
อีกวันหนึ่งหนูได้ call เลย
อืมอืมอืม
ตอนแรกหนูถามเพื่อนเพื่อนยังบอกว่าต้องรอก่อน7
ใช่ก็
ถึง 10 วันอะไรประมาณนี้
ก็เห็นแบบ
ใช่
feedback กลับมาครูยิ้มได้กดรอ golden call
ใช่
รอ golden call ครูก็ดีใจนะบอกว่าผ่านได้เข้าถึง final แล้วเออแล้วครูก็ให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
บอกว่าเราต้องทำได้ใช่ไหมวันก่อนที่
ต้องทำได้
พลาดอ่ะ
ใช่เหมือนแบบต้องเชื่อว่าเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเค
เออ mindset อ่ะคุณนิกกี้ใส่ไปเลยนะแบบบอกกับตัวเองเลยนะว่าฉันจะต้องได้งาน
ใช่ ใช่
ทุ่มเทมาถึงทุกวันนี้แล้วอะไรเงี้ย
หนูท่องอย่างเงี้ยตั้งแต่ไปถึงเลยค่ะแล้วก็บอกน้องคนอื่นด้วยแบบต้องท่องแบบนี้นะว่าทำได้
เออต้องทำได้ไม่งั้นนะ energy มันไม่ออกมาจากข้างในนะถูกปะถ้าเราไปแบบห้าสิบห้าสิบมันก็จะห้าสิบห้าสิบอ่ะเออ
น้องก็แบบทำตาม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่อันนี้จริง
ที่ครูสอนไม่ต้องไปกลัวคู่แข่งเลยไม่ว่าใครจะสวยยังไงใครจะเป๊ะยังไงฉันก็มีดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจำ
ใช่อันนี้เรื่องจริงสำคัญมากหนูก็คือแบบจำไปเลยจำ
อืม
ว่าแบบเราต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช
เออ่เก่งมากๆดีใจมากๆเลยนะแล้วก็อยากถาม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอยากถามหน่อยว่าได้อะไรจากครูอีกคลาสที่เรียนไป <coughs>
ก็บุคลิกภาพอันเนี้ยสำคัญอยู่ค่ะแบบ
อืม
เหมือน เราต้องปกติหนูเป็นคนพูดแบบเหมือนอาจจะใช้คำทั่วไปอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นคนพูดสวยหรูอะไรมากมายแต่แบบ
อืม
พอเรียนกับครูอะเราได้เรื่องการใช้คำด้วยแบบเหมือนเราไม่ได้ใช้คำแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ
ตรงตรง
เหมือนมันพูด
ห้วน
ใช่มันพูดสวยอะแบบครูเหมือนพูดแบบ royal แบบ family อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ของหนูแบบพูดเหมือนแบบตลาดอะ แต่แบบพอเรียนกับครูแล้วคือแบบ เออเหมือนเราต้องใช้คำนี้มันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนประโยคเดียวกันแต่ครูปรับแต่งให้จนแบบโอ้มันดูสวย
meaning เดียวกัน meaning เดียวกั่น
ใช ใช่แล้วก็บุคลิกอีกว่าแบบ เราตั้งแต่เข้าไปเลยนะอย่าแบบ กระโดกกระเดกหรืออะไรอย่างนี้เราต้องคอยมองว่าแบบเราไม่รู้เลยว่าคนไหนเป็นกรรมการ
เนี่ยสำคัญ
อันนี้ก็ใช่หนูก็เก่ง <laughs> เดินเก่งก็จะเข้าไปเลย
ครูบอกตั้งแต่เปิดประตู ครูไม่ได้บอกให้เก่งให้เป็นธรรมชาติแต่ว่าให้มีสติว่ายูรู้หรือเปล่าว่าคนที่เรามองว่าสมมติสัมภาษณ์ที่โรงแรมอย่างเงี้ยคนที่เขาอยู่ล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ยยูรู้หรือเปล่าเขาอาจจะเป็น
ใช่แต่แบบ
spy เขาอาจจะเป็นกรรมการที่คอยแอบ
ใช่
มาจ้องเราดูอยู่ก็ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงที่แท้จริงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หนูก็เลยแบบพยายามแบบทำตัวให้แบบดีที่สุดเข้าห้องน้ำก็แบบระวังอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ที่ครูบอกทุกอย่างเออเหรอ
ใช่ ใช่ทุกอย่างเลยเอาจริงๆแบบบุคลิกคำพูดเทคนิคในการตอบแบบคือได้ใช้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยความมั่นใจต้องมา
ความคิด ความคิดในการที่จะเลือกใช้คำพูดกับคนคนนี้กับคนคนนี้
โอ้โห
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าแบบไม่ใช่แบบเรามั่นใจเกินไปเราก็ไม่ได้นะแบบมัน too over ไปอะ
อืม
ใช่มันต้องแบบพอดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะแบบตั้งแต่เรียนมาก็แบบเหมือนได้ปรับบุคลิกภาพตัวเองไปด้วย
อืมอืม
ใช่
ดีใจที่
ประมาณนั้น
<coughs> แล้วก็เราสามารถวิเคราะห์คำถามได้ถูกไหมว่าคำถามที่เขาถามแบบเนี้ยครูจะสอนให้รู้เลยว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาถึงถามเขาอยากจะฟังอะไรเพราะครูจำได้ว่าของคุณนิกกี้เนี่ยเวลาครูถามอะไรอ่ะครูต้องปรับให้เยอะแต่พอหลัง่
ใช
แล้วอ่ะคุณนิกกี้ทำออกมาได้ดีเขาพอเข้าใจปุ๊บเนี่ยยูลื่นไหลเลยอ่ะ
ค่ะแบบถ้าไม่ได้ครูก็อาจจะยังใช้คำพูดเหมือนเดิมอยู่แบบเพราะว่าแต่ละคำศัพท์มันก็มีใช่มันมีหลายอย่างที่เลือกใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบโอ้
คือต้องมีคนการอธิบาย แล้วไปต่อยอดได้อีกนะหมายถึงว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกเอาจริงๆแล้วอ่ะ
โชคดีที่เรียนเหมือนกัน ใช่
เรื่องเนี้ยมันสำคัญอ่ะ
เพราะว่าแบบไป ใช่ไปคุยกับใครมันก็จะดูดีขึ้น <laughs> ไม่ได้แบบเหมือนแบบเออทั่วไปนะอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม อ๋อเหรอเออ
ใช่ค่ะ
ดีดีดีแล้วอย่างนี้ไปเมื่อไหร่คะเริ่มไปเมื่อไหร่
เขาให้หนูบินตอนแรกเขาจะให้หนูบิน19เลยค่ะ
19นี้เหรอ
หนูแบบ ใช่หนูแบบอุ๊ยไม่พร้อมจริงๆขอเป็นยี่เขาก็เลยอ่ะงั้นฉัน
เก้านี้ อ๋อเขาไปบอกเขาไงว่าแบบฉันพร้อมเลยไม่ต้องรอเลย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วพอเขาโทรมาหนูแบบ19หรอแบบเออยูเลื่อนให้หน่อยได้ไหมเขาบอกอ่ะงั้นฉันเลื่อนให้ยูได้มากสุด21นี้นะ แล้วเขาเหมือนแบบเขาพูดขึ้นมาในนี้ว่าไหนยูบอกยูพร้อมทำงานทุกเมื่อไง
เออเห็นไหมเห็นไหมเออเพราะว่าเวลาทุกคำพูด
อืมใช่หนูก็เลยแบบหัวเราะไป
เวลาเราสัมภาษณ์ทุกคำพูดเนี่ยเขาจดทุกคำพูดของเราเลย
ใช่
เออ
หนูแบบงงมากโอเคขอโทษแต่ว่าขออีกนิดนึง
ก็ไม่ทิ้งเร็วขนาดนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ก็เลยบิน 21นี้ละค่ะ ใช่คือแบบวันเดียวแล้วของหนูคือตอนได้คออ่ะ เขาตอน golden call ค่ะเขาบอกหนูเลยว่าโอเคคุยวันเนี้ยคุยเสร็จอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะโทรมาตามใหม่แบบมา confirm แล้วก็บอกเรื่องเอกสารแต่แบบน้องน้องคนไทยคนอื่นเนี้ยคือยังไม่มีใครได้หนูก็เลยรีบแบบหนูก็เลยสงสัยว่าเขาจะโทรมาปฏิเสธเราอีกหรือเปล่าทำไมอยู่ดีเขาบอกเขาจะโทรกลับมาอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอื่นไม่ได้ไงคนที่ได้ golden call ก็มีค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเขาจะโทรกลับพอกลายเป็นในกลุ่มก็คือที่เขาโทรกลับมาหาหนูเพราะเขาให้หนูไปคนแรกเลย
เออ เหรออ่าอ่าอ่าโอเคก็คือเขาก็คือเขาชัวร์เราอ่ะเราคือตัวเก่ง
ใช่คือแบบมันเร็วมาก ใช่
เออ
ใช่คือแบบไม่ได้อยากจะคิดอย่างนั้นนะแต่แบบคนอื่นแบบไม่ได้มีใครโทรกลับเลยอะค่ะหนูก็เลยแบบยังไงดีตอนนั้นก็คือแอบกังวล
เรา ขอเบอร์ เราขอเบอร์ทุกคนไว้ใช่ไหมว่าใครได้เขา
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่
เหรอเก่ง
ก็เลยมีการติดต่อกันนิดนึง
มากๆเลย อ๋อเก่งมากๆเลยอ๋อขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ตอนแรกให้เครดิตครูยิ้มเลยค่ะแบบปรับบุคลิกหนูเยอะมากเพราะหนูเป็นแบบว่าเหมือนแบบ
ๆ
ยังไงบุคลิกแบบเด็กน้อยอยู่มั้งไม่รู้
อ่าคือในคลาสอะจำได้ว่าครูแม้กระทั่งคำพูดอะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องบุคลิกเรื่องการนั่งเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสำคัญมาก
ดูไม่ค่อยแบบ ใช่โอ้โหไปถึงหนูต้องแบบ <laughs> นั่งอย่างนี้ทั้งวันแบบเพราะครูบอกว่าใช่
ๆหลังตรงคุณนิกกี้คุณนิกกี้หลังค่อมหลังค่อมไม่ได้
ใช่
เออ
จะท่องมาแบบครูบอกให้นั่งดีๆนะนั่งดีๆโอเก่ง
มือไม้มือไม้ใช้เยอะเกินไปตอนนี้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นตอนนี้ดูมีความสำรวมมาก่ขึ้นอ่าใช่ไหมเพราะหน้าที่การงานอันเนี้ยมันสำคัญอะ
ใช่ ใช จริง
เนาะภาพลักษณ์
ไม่เหมือนแบบกรรมการเขาคนเดียวแต่หนูมีความรู้สึกว่าเขาแอบมองนะ
เขามองหมดทุกอย่างเขามอง
เขาแบบ ตาเขาอาจจะแบบไม่รู้ยังไงแต่ว่าเขารู้ได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเอ็ก
เพราะว่าคนเดียวเลยอ่ะ
เขาประสบการณ์เขาตาสับปะรดเขา
อืม
เขารู้เลยว่าใครยังไงเขารู้เลยแม้กระทั่งว่าคนเนี้ย ผ่านแล้วคนเนี้ยได้เข้าไปทำงานแล้วคนเนี้ยไม่หรอก คือมันคือ first impression ด้วยไง
ใช่หนูแบบ เขาไม่รู้เขาเอาเวลาไหนไปเห็นเพราะคนมันเยอะมากแต่แบบเขาน่าจะไวอยู่อะ
เออเออเรื่องรอยยิ้มก็สำคัญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่าลืม
ใช่อันแต่อันเนี้ยต้องสำคัญมากต้องยิ้มพยายามยิ้มเยอะๆค่ะ
อืมอืม
เหมือนแบบเพราะเขาครูกรรมการที่มาค่ะเขาดูแบบ friendly มากแล้วหนูเดาว่าแบบเขาอาจจะอยากได้คนที่ยิ้มเยอะๆอะไรมีประมาณนั้นหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจ
ก็ถือว่าโชคดีนะถือว่าโชคดีนะเพราะว่ากรรมการไม่ได้เป็น friendly ทุกคนนะกรรมการบางเซตเนี่ย
ทุกคนใช่
เออ คือจริงๆเขา friendly แต่เขาก็มีนะที่คือครูก็โดนกับตัวครูเองสมัยครูเป็นเด็กๆอะที่สมัครแอร์อะ
ค่ะ
เจอกรรมการแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบ ครูตอบอะไรครูก็ตอบดีแล้วนะเขามองบนอะเหมือนแบบดูหน้าตาไม่ happy กับเราเลยครูคิดว่าครูกลับบ้านแล้ว ไม่ได้แน่เลยปรากฏว่าถึง
อืม
final สุดท้ายคือได้อะกระโดดโลดเต้นใหญ่เลยอะแล้วไปบอกเขาแบบเฮ้ย you ฉันขอสารภาพหน่อยขอบคุณก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบนึกว่าฉันจะไม่ได้แล้วเขาถามทำไมล่ะเขาบอกว่าก็ตอนที่ you ฉันตอบดู you เหมือนไม่ค่อย happy กับคำตอบฉันเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ไม่มันคือหน้าที่ฉันฉันกำลัง
อ๋อ
test you อยู่
เป็นไปได้ใช่
เขาคือหน้าตาออกเลยนะแบบว่าเหมือนแบบไม่ชอบเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเขากำลัง test อยู่เพราะเขาพูดเลยว่า งานเนี้ยมันเป็นงานที่เราต้องเจอคนหลากหลาย background ผู้โดยสารมีทั้งแบบ difficult มีทั้งแบบหลายอย่าง จะดูซิว่าเรารับมือกับความกดดันได้หรือเปล่า
ใช่
แต่ฉันก็ยังเห็น you มีรอยยิ้มให้ฉัน you ก็ยังคงตอบเหมือนแบบโอเค เนี่ยเห็นไหมมันเล็กๆน้อยๆมันสำ
ใช่ค่ะ
อืมเนาะเราก็ทำได้ดีมากเก่งมากๆเลยคุณนิกกี้ดีใจ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะคะก็อย่างที่บอกแหละนะไปดูไบแล้วเนี่ย โอกาสมันก็จะมีมากขึ้นด้วยนะprivate jet เราก็จะไม่ทิ้งเราเท่ากับว่าเรา
ค่ะ ไม่ทิ้ง
โชคดีตรงที่ว่า มันลงคอร์สครูก็คือได้ทั้ง private jet ได้ทั้ง
เหมือนได้สองอย่าง
ได้
อันนี้เรื่องจริงเหมือนได้สองอย่างคุ้มมาก
คุ้มมากใช่ไหมเพราะว่า เวลาคุณนิกกี้ลงกลุ่มด้วยถูกไหมลงคลาสกลุ่มแต่เวลาครูติวเดี่ยวให้หมายถึงว่าเวลาโดนเรียกสัมภาษณ์ก็ติวเดี่ยวให้
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวใช่ค่ะ
คือแบบ พรีเมียมให้เลย <laughs> สุดๆใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบครูก็ไม่ได้แบบว่าเออเราเรียนกลุ่มมานะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ่าไม่ไม่คือ treat
ครูติวให้ใช่
เท่าเทียมกันคือเอาจริงๆนะคะเออแล้วก็ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ถ้าเกิดสมมติอนาคตอยู่ได้
ค่ะ
private jet อยู่ก็มาเรายังอายุยังน้อยอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเขายังไปได้อีกไกลแล้วไปอยู่ดูไบก็พยายามมีติดต่อครูมาได้เรื่อยๆนะคะหมายถึงว่าเออ
ได้ค่ะ
เอาวิชาความรู้ที่เราได้เรียนกันภาษาอาหรับ Arabic เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยจริงๆมันเป็น
โดยต้องใช้แน่นอนเลยเพราะว่าเหมือนเรียนยังมีชีทอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้คนรักเราได้ทำให้คนเหมือนแบบว่าเออคนนี้แบบมีความแบบมาเรียนดูไบมีความแบบตั้งใจจริงๆอุตส่าห์มาลงเรียนคอร์สเพื่อที่จะแบบ สนใจจริงๆในอาชีพนี้ใช่ไหมเออเหมือนฝรั่งมาเมืองไทยพูดภาษาไทยได้เราก็
ใช่ค่ะ
happy อะไรอย่างเงี้ยนะคะเล็กๆน้อยๆอะสำคัญเนาะก็ดีใจนะคะนี่ก็คือแบบว่าเออสำเร็จไปขั้นหนึ่งละเนาะจากที่เราแบบว่าไม่
ดี ค่ะ หนึ่งขั้น
มาแล้วเราก็กลับมาอยู่เมืองไทยนานเท่าไหร่
ประมาณ5-6 เดือนค่ะ
5-6 เดือนไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ไม่ได้ทำงานเลย
บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วโอเคแต่ว่าจริงๆแล้วว่า Emirates ถือว่าโอเคเท่าที่ได้ยิน
ใช่เท่าที่ได้ยินมานั่นแหละค่ะว่าไม่หนักเลยโอเคลองดู
อะไรอย่างเงี้ย ซีเรียสไม่ได้เคร่งเท่าอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะ
ใช่
happy กว่า
ยัง
แล้วที่สำคัญทำ performance ให้ดีเพราะว่ามันมี
ใช่ค่ะก็เลยแบบลอง
internal ด้วยมันมีแบบเป็น private jet ของ Emirates ด้วยถ้าเกิดเรา performance ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื ม
you never know คืออย่าขาดบ่อยอย่าลา sick บ่อยอย่าทำให้คือทำงานอ่ะก็ต้องทำให้ดีอยู่แล้วทุก flight อ่ะทำให้มันแบบ you สามารถ get promote ได้เร็วอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติเขาเห็น performance เราดีจริงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะจับเราโยกไปทำ private jet โซน private jet ก็ได้ you never know อันเนี้ยจริงๆ เพราะฉะนั้นหรือ private jet ที่ base ดูไบมันก็เยอะ เกิดสมมติมันมีที่ไหนเปิด you ก็สามารถ walk in ไปได้เลย คือมันก็ดี มันไม่ได้หมายความว่าคนอยู่เมืองไทยไม่มีโอกาส เขาก็สามารถวิดีโอคอลได้ แต่หมายถึงว่าณตอนนี้
ค่ะ
you มีโอกาสไปอยู่ที่นั่นแล้วอ่ะ
อยู่ที่นู่นแล้ว
มันก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นอีก ถ้าเราคิดในมุมบวกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่
โอเค
ก็ รู้สึกภูมิใจมากที่ตัดสินใจเรียนกับครูแล้วแบบไม่ผิดหวัง
เออเหรอขอบคุณมากที่ได้ยินนะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะมีอะไรก็ทักทายครูมาได้เลยนะครูก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
นะโอเคนะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ